สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะนี่คือบรรยากาศหลังห้านนะครับ นี่ costume เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว วางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ขนที่ใช้ ขนนะครับ หัวนะฮะ พ็อปต่างๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ จัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเวลาหยิบใช้งานน้องแดนเซอร์นะครับ ถึงคิวไหนคิวไหนนะฮะก็จะมาหยิบ เอาไปใช้ไปใส่นะครับ พอเต้นเสร็จก็จะเอามาไว้ที่เดิมแล้วก็เก็บอย่างเป็นระเบียบนะครับ อันนี้คือตู้เก็บอุปกรณ์ prop ต่างๆนะครับ costume ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับนี่ นะครับ เตรียมพร้อมไว้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยว สักครู่นะเดี๋ยวจะไปหาน้องมานะก่อนนะ ตอนนี้น้องมานะกำลังแต่งตัวอยู่ในเต็นท์นะครับ กำลังแต่งตัวอยู่ในเต็นท์ก็ วันนี้อากาศเย็นสบาย นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะ ไม่รู้ แซม แซม หนึ่งสองหน้าห้านก็ คนมาปูเสือเยอะแล้วนะครับ ปูเสือเยอะแล้ว นี่ บรรยากาศหน้าห้านทั้งหมดนะ โอ้เสื่อเต็มหน้าแล้วเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเต็มแล้วนะ เป็นไงทำอะไรอยู่อ่ะ ลงคลิป อืม อ่ะเดี๋ยวไปหาน้องมานะกัน นะครับ คิดถึงน้องมานะกันหรือยังครับ นี่ที่ประจำของมานะก็จะอยู่ลำโพงฝั่งนี้นะครับ ถ้าสถานที่กว้างๆ อ่าไปเดี๋ยวไปเต้นมานะกันนะครับไป
โอ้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 ละ
ร้องดังที่พี่อยากฟัง ร้องดังสิ นี่นะครับ เพิ่งจะว่างมาหาน้องนะครับพอดี ตอนเย็นมีงานนะครับมีงานนิดหน่อยไปเคลียร์งานให้เสร็จ แล้วก็เพิ่งจะว่างมาหาน้อง เป็นไงบ้างวันนี้นอนหลับฝันดีไหม
ฝันดีมาก
ฝันดีมาก คิดถึงอาแคทยัง คิดถึงมีตังยังต้องถามว่าคิดถึงมีตังยัง
ปกติเรามาทำงานเราก็ต้อง ทำใจ อาจจะยึดติดยังบ่ได้ งั้นเขา เราจะไม่แก่
เราจะอะไรนะ
เราจะไม่แก่เราต้องเข้มแข็ง
เรา เราจะไม่แก่งใช่ถูกต้อง แล้วเมื่อวานนี้ที่สายชาร์จทำไมไม่แข็งเข้มแข็งบ้างอะ <laughs> อะ สายชาร์จทำไมไม่เข้มแข็งบ้าง แบบไม่มีโทรศัพท์ไม่ยึดติอะไรเงี้ยทำไมไม่เข้มแข็งบ้าง
มันแพงมันแพง
ต้องให้พี่ขับรถไปคอนไอไป ดูให้ ทำไมไม่เข้มแข็งบ้าง เงียบ วันนี้แมลงเยอะหน่อยนะครับทุกคนแมลงเยอะมากหน้าเวที แต่สู้งานที่แล้วไม่ได้แมลงเยอะกว่านี้วันนี้ถือว่าแบบเบาๆยังแบบสู้ไหว วันนี้ก็จะดีหน่อยอากาศเย็นสบายนอนมานอนที่นี่อากาศเย็นปะ หรือว่าร้อน
เย็น
อืมมาถึงตั้งแต่กี่โมงอะ
ไม่รู้ นอนเต็มอิ่ม
นอนเต็มอิ่มเลย
ชอบบรรยากาศแบบนี้
อืม
เหมาะ
น้องก็จะนั่งวันนี้น้องนั่งรถบัสเป็นวันแรกนะครับแล้วก็มีที่นอน ปูปูที่พื้นใช่ไหมพื้นด้านหลังนอนหลับฝันดี ยาวๆไปเลย เวลารถวิ่งมันกระดกไหมมันแบบ เจ็บไหม เวลาลงหลุมลงอะไรอ่ะ
ทำไม
มันเจ็บไหมมันก็ตึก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 ไหม
ไม่
แอร์เย็นฉ่ำ สบาย
ครับแม่
สีเหลือง เป็นอยู่ทางไหนมันก็บ่เห็นมีสีเหลือง
อยู่ข้างลำโพงแม่แม่
ฮะ
อยู่ข้างลำโพงครับ
ขวาซ้าย
ทานหนาว
ข้างขวาหรือข้างซ้ายข้างขวาติ
แม่ทานหนาวไปจากทางเวทีน่ะอยู่ฝั่งขวาครับแม่
แบบเมื่อคืนนี่บ่
แม่ครับอยู่ฝั่งเก่าฝั่งเก่า
โอโอเคโอเคเดี๋ยวยางไปหา
ครับ
คือถ้าสถานที่กว้างเนาะน้องมานะจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ ถ้าหันหน้าเข้าเวทีจะอยู่ฝั่งซ้าย นะครับถ้าด้านหลังก็จะอยู่ฝั่งขวา เพราะว่า เอ่อน้องต้อง เป็นแดนเซอร์นะเวลาขึ้นลงเวทีมันจะได้สะดวกในการ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะฮะมันก็จะได้สะดวกสบายนั่นแหละนะครับแต่พอไปเจอสถานที่แคบๆเนี่ยมันก็แล้วแต่โอกาสต้องปรับเปลี่ยนกันไปแต่วันนี้ถือว่า สถานที่กว้างข้างหลังกว้าง กว้างมาก นะครับ นี่ก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่ละ ชิวๆแต่งหน้านานสุดเร็วสุดกี่นาที
ไม่รู้แต่ก่อนรู้สึกว่าแต่งหน้าเร็วอยู่แต่ทุกวันนี้ไม่รู้
ทำไมกลัวไม่ดูดีกลัวไม่ เนียบ
ต้องเนียบนะว่า คนมาเบิ่งความสวยงามเนาะไว้แต่มาเบิ่งคนความ
แม่มาแล้วแม่สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ช่องผู้ใด
ช่องดีเลิศประเสริฐศรี
สวัสดี มันแม่คือบ่เด็กนา
เอ้า
แม่บ่ได้คือสากแบกตี
สากแรกอยู่ไสอีกอะ
มื้อนี้มีสองสากเด้เบิ่งในกลุ่มไป
บ่
เอา
เอาคือว่าถามแต่รถแห่
ได้เยอะ
มันนอกเด้นี่ว่ามันในกรุงเทพ
มันนอกแค่จะภาพสร้างก็ต้องทำ
เจ้าภาพเขาบ่สั่งหรอกเขาบ่งี่เง่าเขาบ่สมองฝ่อคือมานะ
คือเอาคักเอาเนี่ยแท้เนาะ
ขึ้นเป็นไดกัน รู้สึกบ่
ผมมันบ่รู้สึกดอกมันนี่แหละชิน
เออ มันอยู่ตัว ว่าสิบ่มึนมึนอยู่คือกัน มันบ่ได้คน
แม่จะมาให้พรมานักก่อนใช่ไหม
ไม่หรอกพอดีมีเรื่องจะมาคุยให้ฟัง
เออ
เรื่องดีเรื่องร้ายครับ
ไม่มีเรื่องอะไรนะฮะ อ้าว
แม่เรื่องดีเรื่องร้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปก่อนไล่
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวคลิปแล้วก่อนเพราะว่ามันเป็นความลับระหว่างเราสองคน
เดินบอก
เออ
<laughs> ไม่มีไม่มีอะไรในกอไผ่นะแม่จะมาให้พรน้องมาสอนน้องรำรำร้องปกตินะครับ
ป้ากับมาบอกหยอกเด็ดไป
<laughs>
โอ้ยใส่
เอาหยอก
หาหยอกไปซั่นไม่เวียกเนาะ
อืม
มีหรือบ่มี มี
โอเคคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ